อ้าวแดงทำงานอยู่เหรอ แล้ว คนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
คนอื่นหมายถึงใครครับพี่หมอ
โอ้ยจะหมายถึงใครแล้วเอกพจน์แตงโมแม็กกิฟ ฟาร์มเราก็มีแค่นี้จะให้ถามหาใครละแดง
อ๋อพี่ มันก็ไปทำงานอยู่มั้ง พี่จะให้ใครช่วยอะไรหรือเปล่าอะ
เออไม่เอาไม่เอา เอาคนที่ว่างนี่ว่ะเอาคนที่ว่างมีไหมใครพอจะช่วยฉันได้อ่ะ
คนที่ว่างเหรอมันก็พอมีพี่ แต่ว่าพี่จะให้เขาช่วยอะไรอะ
ต้อนเป็ด
ฮะ ตอนเป็ด
เออต้อนเป็ด
ถ้าพี่กับผมเนี่ยสองคนเราก็พอทำได้หรอก แต่พวกมันไม่แน่
ทำไมวะ งานง่ายๆแบบเนี้ยไหนแดงโหเรียกมันมาเลยตามมา
เจล บิลลี่ มาแล้วพี่หมอ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
ไป ไม่เหลือ
ได้ไหมครับ
สูงกว่าเป็ดหน่อยเดียว มันเทิงละงานนี้
เออกิฟ พดถามอะไรหน่อยสิ กิฟมีแฟนยัง
ทำไมโพสถามกิฟแบบนี้ล่ะ กิฟจะบอกให้ก็ได้นะ กิฟยังไม่มีแฟนเพราะผัวกิฟอะไม่ให้มี
อ๋อ ดีจ้ะแฮ่กิฟมีผัวเหรอ
กิฟล้อเล่นนะกิฟอยู่อย่างเงี้ยก็สบายใจแล้ว ไม่อยากมีด้วย ชาติเนี้ยถ้าไม่มีอะก็ปล่อยให้มันตันไปเถอะโพสว่าไหม
ใช่จ้ะแฮ่มันจะดีเหรอกิฟไม่คิดจะเปิดใจให้คนอื่นบ้างเหรอ
ไม่ล่ะตอนนี้กิฟขอทำงานดีกว่าถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
อืม
กิฟไปก่อนนะ
จ้ะ
อ้าวน้องหนึ่ง ตามหาใครอยู่เหรอ
น้าเอกรู้ได้ไงคะว่าหนูตามหาใครอยู่น้าเอกมีองค์หรือเปล่าคะ
ใช่มีสององค์ โอ้ข้าคือพ่อปู่สมบัติฟาร์ม เอ็งมีอะไรจะถามพ่อเลยลูก
พ่อปู่เจ้าคะหนูอยากจะถามสักเรื่องได้ไหมคะ
ได้ลูก
หนูได้ข่าวว่าหนูจะไล่น้าเอกออกจริงไหมคะ
โอ้โหน้องหนึ่งเล่นแรงนะเนี่ยแต่ว่าน้องหนึ่งอะตามหาใครอยู่เหรอ
ตามหาเสี่ยชัดกับน้าตุ๋ยค่ะหนูนัดกันไว้จะปลูกกล้วย
โอ้น้องหนึ่งก็เลยแต่งชุดแบบนี้มา น้ากำลังจะบอกว่า น้าเพิ่งไปส่งไข่มา น้าไม่รู้จริงๆจ้า
โอ้โห ต้อนดีๆเว้ยต้อนอย่างนี้มันก็แตกตื่นหนีหมดนะสิ
โห นี่ตาหมอ
อะ
ต้อนเบาๆเบ็ดมันก็ไปดิ
ใช่ มันต้องต้อนแรงๆ ขนาดว่าฉันต้อนแรงกว่านี้มันยังไม่ยอมไปเลย
โอ้ยเป็ดมันคิดว่าแกเป็นพวกเดียวกับมันนะสิ
โอ้โห
จะจิกทำไมเนี่ย
ไม่ใช่เป็ด
นี่ พูดง่ายๆนะตาหมอ หางานอะไรที่มันทำง่ายๆยิ่งกว่าจับเป็ดได้ไหมฮะ
โอ้สมอหางานที่มันมีสีสันกว่านี้ไม่มีอีกเหรอ
ที่มีสีสันเหรอ
ใช่
เฮ้ยไอ้นี่พูดน่าคิดเว้ย
ไม่บันแล้วบันถุงบันเทิงไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้วพอจบกันที ไม่ต้องพูดแล้ว
ไปหาซื้อครีมกันแดดให้กูด้วย
ไป
เป็ดอะไรว่าใช้ครีมกันแดด
ครีมกูเนี่ย
ใช้กันแดดกูไม่ต้องทาผ้าเลยวะ
วันนี้บัญชีเสร็จสักที
กิฟคนสวยขนมจ้า
เอามาขายแล้วเอามาฝากคะ
เอามาขายสิจ้าแหมล้อเล่นนะเอามาฝากสิจ้า
ขอบคุณค่ะเสี่ย
ไม่อยากให้เรียกเสี่ยเลยอะ
ไม่ให้เรียกเสี่ยแล้วจะให้เรียกอะไรล่ะคะ
เรียกพี่ได้ไหมจ๊ะ
ค่ะคิดว่าเรียกเสี่ยเหมือนเดิมดีกว่าค่ะ
แล้วแต่หนูก็แล้วก็แล้วว่าแต่งานหนูเสร็จหรือยังจ๊ะ
งานบัญชีเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปเช็คสต็อกต่อเดี๋ยวอีกสักครู่บอสก็มาแล้วค่ะงั้นหนูขอตัวนะคะ
โอเค ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขยันอย่างเงี้ยเสี่ยชอบ หุ่นก็ดีด้วย
อย่าคิดมากพจน์ผู้หญิงเยอะแยะไป เขาบอกว่าถึงผู้หญิงไม่รักอย่าไปทุกข์ จงหาสุขใส่ตัวอย่ามัวหมอง สร้างความสุขเอาไว้ดั่งใจปอง อย่ามัวหมองเพื่อนเอ๋ยกระเทยมี
ใช่ชายได้ชายคือยอดชาย ว้ายอิตาบ้า อะไรของพี่แดงเนี่ย โอ้ผมแค่นั่งคิด ว่าผมอยู่แบบนี้กับลูกอะสบายดีกว่า หาอะไรมาคล้องคอ มันจะเหนื่อยใจพี่
พจน์เอ้ยถ้าเองคิดได้แบบนี้มันก็ดีอยู่แล้ว คิดเรื่องงานดีกว่า ไอ้เรื่องคู่เนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราก็มีเองนั่นแหละ
พูดถึงพี่แดงก็มีสาระดีเนาะ
อ้าวข้านี่ก็เป็นคนมีสาระอยู่แล้วไม่ได้คนไร้สาระอย่างเองนี่
ผมถือคติว่าพี่สาระไม่ค่อยมีแต่หน้าตาดีไปวัน
สาระไม่ค่อยมีกูพอเข้าใจ แต่หน้าตาดีอ่ะใครบอกมึงวะ
โธ่พี่แดงหลักฐานมันทนโทษ
หลักฐานมันทนโทษ
ใช่
โอ้ยพ่อคนหน้าตาดี พ่อณเดชน์ พ่อเจมส์จิพ่อหมอจ้อจี้ กูไม่คุยกับมึงแล้ว กูไปเคลียร์งานกูดีกว่า
วะ
น้องหนึ่ง ตามหาใครอยู่หรือเปล่าคะ
ก็ตามหาเสียชัดอยู่นะสิคะ หนูตามมาตั้งหลายตอนแล้ว ไม่เจอสักที หนูบอกเลยนะคะว่าหนูเหนื่อย
มันเป็นธรรมดาของละคร เดี๋ยวเวลาไม่พอ เสียชัดอยู่ทางนู้นน่ะที่เพิ่งเจอเมื่อกี้ เนี่ยยังให้ขนมพี่มาเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ หวังว่าครั้งนี้คงจะเจอตัวสักที
ครับ ความจริงเนี่ย ถ้าเรามีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับการส่งเสริมการขายบ้างก็ดีนะครับ
ใช่ครับบอส ถ้ามันเป็นกิจกรรมที่มันเป็นสีสัน มันจะดึงดูดคนเข้ามาซื้อเป็ดพะโล้ซื้อไข่เป็ด เนี่ยมันจะทำให้ยอดธุรกิจของเราเนี่ยได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อันนี้ฉันเห็นด้วยนะคะ ถ้าเรามีการอบรมทำเป็ดพะโล้ เพื่อเป็นการสร้างอาชีพให้กับผู้ว่างงานนะคะ โดยที่ให้เขาเข้ามาศึกษางาน แล้วก็ให้เอาเป็ดพะโล้แล้วก็เป็ดสด แล้วก็ไข่เป็ดของเราไปขายเนี่ย มันก็จะเป็นแบบว่าการส่งเสริมอาชีพอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
ครับเจโดยเฉพาะตอนนี้โซเชียลมันกำลังมาแรงเลยครับเสี่ยครับ
อันนี้ผมว่าเขาท่าดีนะ เพราะว่ามันเป็นการขยายตลาดแล้วทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น
แล้วบอสว่ายังไงดีครับ
ดีดีจัดไปอย่าให้เสีย
ถ้าอย่างนั้นให้พวกเราเนี่ยไปคิดหาวิธีกันดูนะว่าจะทำอะไรได้บ้างนะคะ
เอาเป็นว่าผมสนับสนุนตรงนี้เต็มที่ แล้วก็ แต่ว่าผมขอตัวก่อนนะครับอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวผมจะฝาก เมล็ดกล้วยด่างให้หนูหนึ่งไว้ ก็จากก็มายังไม่เจอคิวกันเลย
แหมเสี่ยชัดพูดแบบเนี้ยแสดงว่าไอ้สองตอนที่ผ่านมาเนี่ยเสี่ยชัดไม่เคยเจอหน้าน้องหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
เฮ้ยมันก็ประมาณนั้นแน่
เฉียบละบันเทิงละงานเนี่ย